สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนนกสวยนำเสนอ น้องนกนะคะ น้องนกน่ารักนะคะ น้องนกก็เตรียมพร้อมที่จะบินแล้วนะคะ ได้เวลาที่จะพาน้องนกบินแล้ว สวยๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย บ้านสวนนกสวยก็จะเลี้ยงนกไว้เพื่อสร้างรายได้เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะ ทำสวนแล้วก็เลี้ยงนกเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้นะคะ อยู่ได้นะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ ให้เขากินอิ่ม กินน้ำสะอาด กิน กินอิ่ม แล้วเราไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ มีเวลาว่างเยอะถ้าเลี้ยงนกนะคะ น้องๆพร้อมบินนะคะ เพราะว่าชุด ชุด ชุดใหม่ ชุดใหม่ก็จะยังเป็นน้องอยู่ พรุ่งนี้เขาจะโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ เขาเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ เขาพร้อมบินนะคะ นี่ค่ะ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาจะบินแล้วนะคะ น้องๆน่ารักทุกตัว แข็งแรงทุกตัว สีสวยสดทุกตัวนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เขาเป็นวัยรุ่นนะคะ นะคะ ได้เวลาที่จะพาน้องๆบินแล้ว น้องๆพร้อมบินกันแล้วนะคะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นรังเพาะ เป็นพ่อแม่เขานะคะ ทางฝั่งนี้เป็นรังเพาะ เป็นพ่อแม่เขานะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนนกสวยก็จะเลี้ยงนกเพื่อสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ทำอะไรอะไรเสร็จแล้วก็จะไปไหนก็ได้นะคะ ทั้งวันปิด ขออย่างเดียวอย่าให้เขาอดอาหาร ให้เขากินน้ำที่สะอาด แล้วก็ดูข้าวดูนี่ค่ะ น้องๆน่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ วันนี้พาชมในบ้านนกนะคะ วันนี้พาชมในบ้านนก อัปเดตนกกันหน่อย ได้เวลาที่จะพาน้องๆบินแล้ว น้องๆพร้อมบินกันแล้ว นะคะ อันนี้จะเป็นซากุระฟอลโล่นะคะ สวยค่ะ น้องๆเขา แข็งแรงทุก ตัวเลย สวยค่ะ น้องๆพร้อมบินกันแล้ว เออ พี่น้ำแห้งนะพี่ ฝั่งนี้น้ำแห้งนะคะ อ๋อ จะมีอันนี้อีกนะ อ๋อ มันมีขวดนี้อยู่ ค่ะ บ้านสวนนกสวยก็จะประมาณนี้นะคะ เลี้ยงนกเพื่อสร้างรายได้ เอาไว้ แล้วก็ ทำสวน ทำสวนด้วย สวนผลไม้ สวนมะยงชิดนะคะ สวนมะยงชิดก็ถึงหน้าถึงฤดูกาลก็ ก็จะมีลูกลูกค้าที่เขาเคย เอ่อ ใช้บริการเขาก็จะมา เข้ามาถึงสวนนะคะ เอ่อ แล้วก็กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ก็ จะ ทำส่งออก แต่ก็ ยังไม่ค่อย ทันนะคะ กิ่งพันธุ์ เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ้านสวนนกสวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ใครที่อยากหาอาชีพเสริมก็ เข้ามาแวะชมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีนะคะ